สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City รุ่น 5 ประตูนะคะ กับ Honda City Hatchback SV CVT ค่ะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ราคาจำหน่าย 675,000 บาท มีให้เลือกซื้อด้วยกันทั้งหมด 4 สีค่ะ สีนี้สีขาวแพลทินัม เป็นสีมุกนะคะ จะมีค่าสีเพิ่มเข้าไปในราคารถ 10,000 บาท สำหรับท่านใดที่เลือกซื้อสีขาว ราคารวม 685,000 บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสีดำคริสตัลค่ะ เป็นสีมุกเช่นเดียวกัน สำหรับท่านใดที่ซื้อสีดำนะคะ ราคา 681,000 บาทค่ะ และอีก 2 สีนะคะ สีเทาโซนิกเป็นสีมุกเช่นเดียวกัน สีเทาโซนิกนะคะ ราคารวมค่าสี 681,000 บาท และอีกหนึ่งสีนะคะ กับสีเทาเมทิเออรอยเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ไม่ต้องเพิ่มค่าสี ท่านใดซื้อสีเทาเมทิเออรอยนะคะ ราคา 675,000 บาท ชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถสั่งจองกันได้ มีรถพร้อมส่งมอบค่ะ ทั้ง 4 สีนะคะ สีขาวแพลทินัม สีดำคริสตัล สีเทาโซนิก และสีเทาเมทิเออรอยค่ะ Honda City นะคะ ในรุ่นนี้มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,000 cc VTEC Turbo ค่ะ 122 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รองรับน้ำมันตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 สูงสุดที่ E20 ความประหยัดสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถของลูกค้าเมย์เอง เตรียมส่งมอบด้วยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้ 2 เมษายน 2566 ค่ะ ปลายทางอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้าง เมย์มาแนะนำกันค่ะ เริ่มต้นจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M S Edition นะคะ เป็นรายการแถม ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ มีให้เลือก 40% 60% และ 80% นะคะ ติดตั้งให้ตามความพึงพอใจของลูกค้าได้เลย ข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะคะ S Edition มืดด้านนอก สว่างด้านใน ระบายความร้อนได้เร็ว สะท้อน UV นะคะ กันความร้อนได้ดี และอายุการใช้งานยาวนานค่ะ ติดตั้งโดยช่างฟิล์มของ 3M และเมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็มอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ทำเคลือบเซรามิกของ 3M ด้วยนะคะ ในส่วนของเคลือบเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามาเติมน้ำยาซ้ำได้อีก 6 ครั้ง ที่ศูนย์ Honda ในเครืออุบลพันทองนะคะ ประกอบไปด้วยที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และที่โคราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมา สาขาตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ ก่อนเข้ารับบริการนะคะ แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้า เนื่องจากว่าใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 2-3 ชั่วโมง มีค่าแรงช่าง 1,070 บาทต่อครั้งนะคะสำหรับแพ็กเกจเคลือบเซรามิกค่ะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ดีไซน์ด้านหน้า มาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตค่ะ เป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟส่องสว่างเวลากลางวัน หรือว่าไฟ daylight นะคะ ด้านล่างคันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ เป็นของแท้จาก Honda สำหรับไฟตัดหมอกราคาปกติ 5,885 บาท สำหรับท่านใดที่ติดตั้งพร้อมกับรับรถใหม่ จะได้ในราคาพิเศษนะคะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งแท้ทุกชิ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน เป็นรายการแถมนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ ฟรีชุดแต่งให้รอบคัน สเกิร์ตด้านหน้าเป็นชิ้นงานของโมไอนะคะ ชิ้นงานทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงานะคะ ถูกติดตั้งที่ใต้กันชนด้านล่างแบบนี้ ทำสีขาวตัดกับสีดำเงาค่ะ สเกิร์ตนอกจากจะติดตั้งเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นเกราะป้องกัน เวลาที่รถไปครูดไปชนอะไรนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตก็จะเป็นเกราะป้องกันโดนสเกิร์ตก่อน สามารถถอดซ่อมได้ สั่งชิ้นใหม่ติดตั้งได้ เคลมประกันภัยชั้นหนึ่งได้ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งกับรถใหม่ทุกชิ้นนะคะ เมย์แจ้งความคุ้มครองกับประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ก็สามารถซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับรุ่น SV ไฟเลี้ยวที่กระจกก็จะเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะคะ เวลาเปิดใช้งานไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉิน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น คิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้านะคะ เป็นรายการแถม ติดตั้งแล้วรถก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ชิ้นงานจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ด้านในจะเป็นสีดำเงา แล้วก็มีคำว่า City นะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งในรุ่น 4 ประตูและ 5 ประตูค่ะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ เป็นของแท้เช่นเดียวกัน เป็นรายการแถมติดตั้งโดยช่าง Honda ค่ะ ในส่วนของชิ้นงานที่เป็นของแท้นะคะ ก็จะมีตัวล็อกนะคะ ที่ยึดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เข้ากับตัวรถทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าปกตินะคะ มือจับประตูในรุ่น SV นะคะ ทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตู จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ มีสวิตช์สำหรับควบคุมการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูค่ะ ล็อกให้กดปุ่มสีดำนะคะ ปลดล็อกแค่เอามือสวมแบบนี้นะคะ รถก็จะปลดล็อก โดยจะต้องมีกุญแจอยู่ใกล้กับประตูรถนะคะ 80 เซนติเมตร ไม่เกิน 1 เมตร ก็สามารถควบคุมการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูได้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ สเกิร์ตด้านข้างจะเป็นแบบโมดูโลค่ะ ชิ้นงานนะคะ ก็จะทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาแบบนี้ และมีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลติดตั้งที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้วยนะคะ บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้จาก Honda ค่ะ ล้อแม็กในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 15 ดีไซน์ก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีเทาเข้มแบบนี้ค่ะ เป็นแบบน็อต4รูนะคะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของ Maxxis นะคะ ขนาดของยาง 185/60 R15 ค่ะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะคะ ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศ โดยจะมีคูปองฟรีค่าแรงช่างให้ 2 ครั้ง เช็คระยะทุก 6 เดือน หรือจนกว่าที่มาตรวัดจะมีแจ้งเตือนเป็นรูปประแจไฟสีส้ม ก็สามารถนัดหมายเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลย หรือถ้าอยู่ที่โคราชนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเมย์ก็สามารถทักมาที่แชทช่องทางที่เราคุยกันก็ได้นะคะ กับการเข้ารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระยะนะคะ เคลือบเซรามิกต่างๆ ก็สามารถนัดหมายผ่านเซลเมย์ได้ค่ะ พามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับสเกิร์ตด้านหลังดีไซน์จะเรียกว่าโมไอนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะคะ มีท่อด้านซ้ายท่อด้านขวาแต่ไม่ใช่ท่อจริงนะคะ เป็นดีไซน์ของสเกิร์ตเท่านั้น ติดตั้งแล้วรถจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ชิ้นงานจะทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ถูกติดตั้งที่ใต้กันชนด้านล่างแบบนี้นะคะ และเมติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุด ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์ติดตั้งให้ 2 จุดนะคะ เวลาที่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะส่งเสียงร้องเตือนนะคะ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถชะลอหรือว่าแตะเบรกได้ทันเวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถมองภาพจากกล้องด้านหลังได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียง สามารถปรับมุมมองได้ค่ะ มุมกว้าง มุมปกติ แล้วก็มุมสูง เวลาที่กดดูเวลาใกล้ฟุตบาทนะคะ ก็สามารถกดเลือกดูได้ค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบน เสาอากาศครีบฉลามนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานค่ะ Honda City Hatchback เป็น 5 ประตูนะคะ เปิดประตูด้านหลังได้ จุดที่เปิดก็จะอยู่ใต้โลโก้ Honda นะคะ กดแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดประตูท้ายหรือว่าประตูด้านหลังของ Honda City Hatchback นะคะ ก็สามารถเปิดได้กว้างมากๆ สามารถยกของขึ้นและลงได้อย่างสะดวกค่ะ ขนของได้เยอะด้วยเนื่องจากว่าพับเบาะได้ เพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านหลังก็จะมีรายการแถมนะคะ หมอนผ้าห่ม Enjoy Honda นะคะ หมอนรองคอ Enjoy Honda ที่หุ้มเบลต์ Enjoy Honda ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกระบะถาดท้าย เป็นของแท้นะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมพอดีเป๊ะเลย มีไฟส่องห้องสัมภาระท้าย หยิบจับของเวลากลางคืนนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่ แล้วก็เครื่องมือช่างนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ประจำรถล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งจัดเก็บได้สวยงามค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของการพับเบาะจะมีสลักอยู่ด้านบนเบาะแบบนี้นะคะ เอานิ้วโป้งงัดไปด้านหน้า แล้วก็ดันตัวเบาะ ไปด้านหน้าแบบนี้ได้เลยค่ะ พับแล้วก็จะเรียบแบบนี้เลยนะคะ ปรับพับด้านซ้ายด้านขวาออกจากกันได้ แยกระหว่าง 60% นะคะ แล้วก็ 40% สามารถปรับพื้นที่นะคะ ปรับเบาะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานขนของขนคนก็ได้ค่ะ สบายมากๆนะคะสำหรับ Honda City Hatchback โทนสีภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะหนัง หลังคาจะเป็นสีเบจค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายอเนกประสงค์ประหยัดน้ำมันค่ะ คล่องตัว ขับในเมืองได้ ขับต่างจังหวัดได้นะคะ คันนี้ลูกค้าก็ทักมาทางเพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ เมย์ส่งใบเสนอราคาให้ น้องพิจารณาแล้วถูกใจก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัท จากนั้นเมย์ก็ส่งงานให้ไฟแนนซ์ติดต่อไปนัดทำสัญญาค่ะ ไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ แต่งเสร็จเตรียมส่งมอบนะคะ ก็มารีวิวให้ชมกันก่อนสำหรับท่านใดที่รับบริการจัดส่งนะคะ ขึ้นรถสไลด์ส่งจะต้องชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยเมย์จะสรุปค่าใช้จ่ายส่งให้นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีบริษัท การเงินออกใบเสร็จให้ คนขับก็จะนำเอกสารรับรถนะคะ ใบเสร็จต่างๆ ส่งถึงลูกค้าในวันที่ นัดหมายกันนะคะ อย่างเช่นคันนี้ส่งมอบวันที่ 2 เมษายนวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าก็ชำระค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว ใบเสร็จนะคะ เอกสารทุกอย่างเมย์เตรียมไว้ในรถให้เรียบร้อยแล้ว คืนนี้นะคะ เทรลเลอร์ก็จะนำรถขึ้นสไลด์ แล้วก็ส่งถึงลูกค้านะคะ ที่จังหวัด อุดรธานีนะคะ คันนี้ไปที่อุดรถึงช่วงเช้าตรู่นะคะ 6 โมงถึง 8 โมงประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็เตรียมรอรับอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ ประตูด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ ก็เปิดได้กว้าง สามารถก้าวขึ้นและก้าวลงได้อย่างสะดวกค่ะ มีสวิตช์นะคะ ตรงนี้ข้างประตู Honda ทุกคันนะคะ จะมีปุ่มล็อกเด็กอยู่ข้างประตูด้านหลังนะคะ เวลาเปิดประตูออกมาให้สังเกต จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ที่เป็นรูปศร แล้วก็จะเป็นรูปเด็กนะคะ ถ้า สวิตช์ลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ แสดงว่าคนที่อยู่ด้านในจะไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ ให้คนข้างนอกเปิดให้แล้วก็ดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้น ก็สามารถเปิดจากด้านในได้ปกติค่ะ ในส่วนของแผงข้างประตูนะคะ ก็ตกแต่งด้วยหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตะเข็บเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ มีคิ้วบันไดหรือว่า scuff plate นะคะ ชุดนี้จะเป็นแบบ LED ค่ะ มีไฟคู่หน้านะคะ ส่วนคู่หลังจะไม่มีไฟ แต่ว่าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ป้องกันรอยแล้วก็ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ ผ้ายางปูพื้นเมปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ แล้วก็จะมีตกแต่งนะคะ ด้วยสีเบจแบบนี้นะคะ ขอบเบาะนะคะ ก็จะมีดีไซน์การออกแบบที่ สวยงามค่ะ ดูสปอร์ตนะคะ มือเปิดประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ เป็นโครเมียมเงินๆแบบนี้เลยนะคะ ประตูฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าก็เปิดได้กว้างค่ะ สามารถก้าวขึ้นและลงได้อย่างสะดวก แผงข้างประตูด้านหน้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สวิตช์สำหรับควบคุมหน้าต่างทั้ง 4 บานนะคะ เป็นไฟฟ้าหมดเลย แต่ว่าเป็นออโต้ฝั่งคนขับ ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบาย ถ้าไม่ต้องการให้ฝั่งผู้โดยสารเปิดหรือลดกระจกนะคะ ก็ล็อกนะคะ โดยให้มีไฟสีส้มขึ้นเตือนแบบนี้ พับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าค่ะ กางออกแล้วก็พับสวิตช์เดียวกันนะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ให้เลือกก่อนว่าเราจะปรับด้านไหน R คือด้านขวา L คือด้านซ้าย แล้วก็ปรับมุมมองได้เลย ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ก็กด ตามมุมมองของผู้ขับขี่ได้เลย ล็อกปลดล็อกนะคะ ก็สามารถกดใช้งานได้ แต่ถ้าขับความเร็วเกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้จะล็อกให้อัตโนมัติ และเมื่อไหร่ที่จอดที่เกียร์ P นะคะ รถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติค่ะ เข้ามาด้านในกันบ้างนะคะ ที่มาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวเลขสีขาวนะคะ เป็น แสดงสถานะของรอบเครื่องยนต์นะคะ รอบความเร็ว นาฬิกาเดี๋ยวมีพาปรับนาฬิกาตอนนี้ 16:54 น.นะคะ ให้ลูกค้า สังเกตนะคะ สวิตช์จะอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะคำว่าทริปกับคล็อกนะคะ กดไปเรื่อยๆจนกว่านาฬิกาเราจะกระพริบนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดบวกหรือกดลบตั้งเวลาได้เลย 16:54 น.นะคะ ก็จะเป็น 4:54 น.นะคะ กดค้างก็จะวิ่งเลยนะคะ ตัวเลข แต่ถ้ากดปล่อยกดปล่อยก็จะเพิ่มทีละ1ตอนนี้ 55 แล้ว 55 ถอยค่ะ ถอยเกิน พอได้เวลาที่ต้องการแล้วกดทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่า clock อีกครั้งหนึ่งเพื่อบันทึกนะคะ เป็นการปรับตั้งนาฬิกาค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นเลขไมล์รวมนะคะ ของรถคันนี้วิ่งมาแล้ว 8 กิโลเมตร Honda รับประกันคุณภาพรถใหม่ให้ 100,000 กิโลเมตร หรือ 3 ปีนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน โดยเริ่มต้นจากวันรับรถนะคะ คันนี้เริ่มต้นจาก 8 กิโลเมตร ครบ 100,000 กิโลเมตร หรือว่าครบ 3 ปีเมื่อไหร่ก็สิ้นสุดการรับประกัน ระหว่างที่อยู่ในการรับประกันก็เข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการ Honda ได้ทั่วประเทศ เข้าเช็คระยะทุก 6 เดือน หรือจนกว่ามาตรวัดจะแจ้งเตือนรูปประแจสีส้มนะคะ อย่างที่เมย์แจ้งไป มีแจ้งในส่วนของตำแหน่งเกียร์ค่ะ เกียร์ P อุณหภูมิภายนอก 30 องศานะคะ ปริมาณน้ำมัน ถ้าลูกค้าเติมน้ำมันแล้วไฟสีส้มก็จะหายไปนะคะ เลือกเติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนคลื่นนะคะ ย้าย track เปลี่ยน track ซอสคือการเลือกเมนู FM AM USB ที่เราจะเลือกใช้นะคะ ก็กดเลือกได้ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะคะ มีตกแต่งตะเข็บด้วยสีเทาแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็ตกแต่งด้วยหนังนะคะ และคอนโซลกลางค่ะ คันเกียร์นะคะ ก็ตกแต่งด้วยหนังสีดำแล้วก็ตะเข็บสีเทาแบบนี้ค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขนาด 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังด้วย มีเส้นกะระยะบอกความใกล้ไกลและสามารถเลือกมุมมองได้ค่ะ ปลายนิ้วสัมผัสกดใช้งานได้เลยนะคะ มุมกว้าง มุมปกติ หรือว่ามุมสูงเวลาที่ถอยใกล้ฟุตบาทก็กดเลือกดูได้ค่ะ สะดวกสบายนะคะ เพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดลงมาระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติ ปรับเป็นอุณหภูมิได้เริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศานะคะ เป็นอุณหภูมิต่ำสุด ถ้าเพิ่มอุณหภูมิก็หมุนค่ะ หมุนไปทางขวานะคะ อุณหภูมิจะเพิ่มทีละ 0.5 องศา สูงสุดอยู่ที่ 28 องศานะคะ ถ้าลดอุณหภูมิก็หมุนมาทางซ้ายนะคะ อยู่ที่ 18 องศา เป็นอุณหภูมิต่ำสุด พัดลมด้านนี้นะคะ ความแรงลดหมุนซ้ายเพิ่มหมุนขวาค่ะ ตามการใช้งานได้เลยเปิดปิด on off นะคะ ถัดลงมาค่ะ AC ถ้าเป็น AC on แอร์เย็นปกติ ถ้าแอร์ไม่เย็นให้สังเกตว่าเป็น off อยู่หรือเปล่านะคะ ให้กดเป็น on อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา แต่ถ้าเราปิดไฟสีส้มแบบนี้นะคะ อากาศภายนอกก็จะเข้ามาด้วย รวมไปถึงกลิ่นควันต่างๆ ก็จะเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้กลิ่นให้ลองสังเกตว่าไฟตัวนี้ปิดอยู่หรือเปล่านะคะ ให้กดเป็นไฟสีส้มทำงานแบบนี้ค่ะ การเลือกทิศทางแอร์นะคะ อยากให้ลมแอร์ออกทางไหนก็หมุนเลือกใช้งานได้เลย ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียวค่ะ ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย เลือกได้ตามการใช้งานนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าได้เลย ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังเวลาที่มีฝ้าเกาะกระจกนะคะ ก็กดใช้งานได้ แต่ถ้าไม่มีฝ้าเกาะกระจกก็ปิดไปค่ะ Max Cool นะคะ เวลาที่เรากดใช้ Max Cool พัดลมจะเพิ่มแรงสุด อุณหภูมินะคะ ก็จะลดต่ำสุด เดี๋ยวเมย์ลองกดให้ดูนะคะ เวลาที่กดใช้ Max Cool นะคะ อุณหภูมิจะเย็น แล้วก็พัดลมก็จะแรงนะคะ ทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วขึ้น อย่างเช่นเวลาที่ลูกค้าขับรถไปจอดตากแดดไว้เป็นเวลานานนะคะ ก็สามารถกดใช้ Max Cool ได้นะคะ ก็จะระบายความร้อนได้เร็วค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ ออกตัวไม่สะดุด ไม่กระตุก ไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ความประหยัดสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แต่ถ้าอยากเพิ่มความประหยัดไปอีก กดใช้ Econ Mode ได้นะคะ เวลาที่กด Econ นะคะ ก็จะมีรูปต้นไม้สีเขียว ขึ้นที่มาตรวัดแบบนี้ เครื่องยนต์คันเร่งระบบปรับอากาศแล้วก็เกียร์นะคะ จะลดการทำงานลง ทำให้รถของลูกค้าประหยัดน้ำมันขึ้นอีกประมาณ 10% แต่แนะนำให้กดใช้ที่ความเร็วต่ำไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าลูกค้าขับความเร็วสูงนะคะ ก็กดปิดออกไปได้เลยค่ะ ปุ่มเดิมนะคะ ถัดมาค่ะ ปุ่มปิด Idle Stop นะคะ ปุ่มนี้ทุกครั้งที่ลูกค้าขับรถนะคะ สังเกต ถ้าขับไปแล้วจอดนะคะ เครื่องยนต์จะเงียบลง แสดงว่า Idle Stop ทำงาน แต่ถ้าต้องการปิดนะคะ ไม่อยากให้เครื่องยนต์เงียบ ก็ปิดปุ่ม Off นะคะ กด 1 ครั้งให้มีรูปตัว A ขึ้นมาตรวัดแบบนี้ เครื่องยนต์ก็จะติด ก็จะมีเสียงทำงานปกตินะคะ ซึ่งคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ถุงลมนิรภัยนะคะ คันนี้มี 4 จุดค่ะ อยู่ที่เบาะคู่หน้านะคะ ด้านข้างของเบาะทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ อยู่ที่คอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร 1 จุดนะคะ และอยู่ที่พวงมาลัยนะคะอีก 1 จุด ระยะห่างเวลานั่งจากเบาะคนขับนะคะ ให้ลูกค้าลองเหยียดมือออกไปให้ข้อมือค่ะ พาดที่พวงมาลัยนะคะ ประมาณนี้ยืดแขนให้ตรงนะคะ นั่งในท่าที่ถนัด และก็อย่าอยู่ใกล้มากเกินไปนะคะ แต่ว่าต้องเป็นท่าที่ถนัด เพราะว่าที่พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัย ถ้าเรานั่งใกล้เกินไปก็อาจจะเกิดอันตรายได้ถ้าถุงลมทำงานนะคะ ถัดลงมาตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องเชื่อมต่อ USB ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ตรงนี้ลูกค้าสามารถซื้อที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ในรถยนต์มาเพิ่มเติมได้ มีที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ 2 ตำแหน่ง วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็คันนี้เมย์ติดตั้งไฟส่องเท้าเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะคะ ของแท้ของ Honda ช่าง Honda ติดตั้งให้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นรายการแถมสำหรับคันนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ กับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda กับเซลเมโคราช Honda ช่องทางการติดต่อนะคะ กับการรับใบเสนอราคา ทักไปกันได้ที่เพจเซลเมโคราช Honda ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยค่ะ หรือแอดไลน์ได้ค่ะ ID 0910477704 หรือท่านใดต้องการจองแบบเร่งด่วนนะคะ ต้องการสอบถามโปรโมชั่นตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็โทรไปกันได้ค่ะ 062-915-5647 ค่ะ เมย์ตอบเอง เมย์รับสายเอง เมย์ตอบแชทเอง เมย์ทำรีวิวเอง เพราะฉะนั้นหากท่านใดรีบนะคะ ก็โทรมาได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดอยากจะดูในส่วนของใบเสนอราคาเงื่อนไขต่างๆก่อน ก็ทักไปที่เพจนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปตอบ เพราะว่าในช่วงเวลากลางวันเมย์ทำงานในส่วนของด้านหน้าโชว์รูมด้วย มีนัดหมายลูกค้าเข้ามาชมรถด้วย อาจจะไม่ได้สะดวกตอบตลอดเวลา แต่ว่าพยายามเคลียร์แชททุกวันทุกท่านนะคะ ก็จะตอบให้ทุกคำถามที่สอบถามเข้ามาค่ะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปิด VSA นะคะ VSA คือระบบช่วยทรงตัว ขณะเข้าโค้งป้องกันการหลุดโค้งแหกโค้งมุดโค้งเวลาที่ขับเข้าโค้งกระทันหัน กดปิดให้กดค้างนะคะ จะมีรูปสัญลักษณ์ รูปรถถนนลื่นๆ แล้วก็เป็นคำว่า off นะคะ ขึ้นที่มาตรวัดแบบนี้ 2 กรณีที่เราจะปิดนะคะ 1 รถตกหล่มดิ้นอยู่ในโคลนดิ้นอยู่ในทรายขึ้นมาไม่ได้ให้กดปิด 2 ขึ้นรถลากจูงค่ะ โดยการยกล้อหน้าให้กดปิดนะคะ นอกนั้นเปิดการทำงานของเขาโดยไม่ให้มีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะคะ ที่เก็บตังเหรียญนะคะ ที่ใส่บัตรจอดรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีในส่วนของแป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นรายการแถม เป็นของแท้ เป็นโครเมียม แล้วก็มีตัวกันรอยกันลื่นให้ด้วยนะคะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ ล้วงเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าค่ะ ล้วงเข้าไปแล้วก็ดึงมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ คิ้วบันได LED นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ คู่หน้านะคะสำหรับ ฝั่งผู้ขับขี่ด้านหน้า แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ เบาะนั่งคนขับปรับสูงต่ำได้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ค่ะ มีถุงลมอยู่ด้านข้าง และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งสำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback คันนี้นะคะ รถของลูกค้าเมย์ Honda City Hatchback รุ่น SV CVT สีขาวแพลตินัมเป็นสีมุกนะคะ คันนี้มีค่าสีเพิ่ม 10,000 บาท ราคารวม 685,000 บาท ท่านใดสนใจนะคะกับการสอบถามรถยนต์ Honda ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ ที่เป็นป้ายแดง Honda ก็ทักมาถามเมย์ได้ ยินดีตอบทุกๆคำถามนะคะ ก็ทักไปกันได้เลยทั้งเพจทั้งไลน์หรือว่าเบอร์โทร ตามที่เมย์ให้ไว้ค่ะ มีในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ฟรีประกัน และช่วงนี้ก็ฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญมีรถพร้อมส่งมอบ อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นนะคะ มีรับประกันให้ทุกชิ้น และแจ้งประกันภัยชั้น 1 คุ้มครองให้ด้วย ประกันภัยชั้น 1 ก็ซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศ ไม่ระบุคนขับนะคะ ขอแค่คนขับมีใบขับขี่ และไม่เมาก็สามารถแจ้งเคลมได้ค่ะ อันนี้ฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ออกเทนที่เติมได้นะคะ ก็เป็นเบนซิน 9195 E20 หมุนด้านซ้ายเป็นการหมุนเปิดค่ะ จะมีที่แขวน ฝาถังน้ำมันแบบนี้นะคะ เติมเต็มเติมเสร็จนะคะ ก็หมุนขวาค่ะ แก๊กๆแบบนี้แปลว่าปิดสนิทนะคะสำหรับฝาถังน้ำมันค่ะ ในส่วนของการโอนเงินจองและค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะเป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ การเงินออกใบเสร็จให้ทุกยอดจ่ายที่ชำระเข้ามา และมีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ มีบริการจัดส่ง สำหรับท่านใดที่สะดวกมารับที่โชว์รูมก็เรียนเชิญได้ค่ะ บริษัทโคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัดนะคะ เมย์เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่ ประจำอยู่ที่นี่นะคะ ตรงข้ามตลาดเซฟวัน สามารถนัดหมายเข้ามาชมรถก่อนได้ ตอนนี้ก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆนะคะ อย่าง All New Honda CRV นะคะ และ All New Honda WRV จอดโชว์อยู่ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะมาสัมผัสตัวจริง ก็แวะมากันได้ นัดหมายทางแชทเพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรือถ้าไม่ได้นัดนะคะ ก็อย่าลืมถามหาหรือว่าบอกว่ามาหาเซลเมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะรีบมาให้บริการถึงที่ศูนย์เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามนะคะ ก็เจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไป จะเป็นรุ่นไหนสีอะไรของรถยนต์ Honda ที่เมย์จะได้ส่งมอบ ก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ฝากติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้เมย์นิดนึง กดแชร์ให้เมย์นิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกแชร์ก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่กดไลค์เป็นกำลังใจก็ยังดี หรือ คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะคะสำหรับช่องทางของ YouTube แต่ถ้าอยากได้ใบเสนอราคา ขออนุญาตนะคะ ให้ลูกค้าทักไปทางเพจหรือทางไลน์เนื่องจากว่าเมย์จะมีในส่วนของใบเสนอราคาส่งให้ดูนะคะ เพราะว่าของ YouTube จะส่งไม่ได้ คุยได้อย่างเดียว แต่ว่าลูกค้าจะไม่ได้เห็นใบเสนอราคา เพราะฉะนั้น ทางติดต่อช่องทางการติดต่อที่รวดเร็วที่สุดที่ลูกค้าจะได้ในส่วนของใบเสนอราคา ทักไปทางเพจหรือไลน์ค่ะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ติดตาม เจอกันได้ใหม่นะคะ คลิปถัดไป วันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ